สวัสดีด้วยนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ ชาวพี่น้องทั้งหลายที่มาดูนะครับ <laughs> ก็นะครับ ผมก็เล่นกับเพื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ค้างอยู่นะครับ เดินไม่ได้ โอเคครับ ผมเดินได้แล้วนะครับจังหวะนี้ ผมก็รอเพื่อนเข้ามานะครับ นี่ไงเข้ามาแล้ว ก็ไม่รู้นะว่าฝีมือเพื่อนผมอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยเพื่อนผมอะประมาณหนึ่งปี <laughs> นี่นะครับ หน้าตาเขาจะก็จะเออเดอนิดนึงนะครับ <laughs> เขาเป็นตัว นินจาผู้ตายนะครับ ผู้ที่โดนฆ่าตายหลายรอบจากไซตามะนะครับ ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกาโร่นะครับ เพื่อความถนัด
ขอเปลี่ยนแป๊บนึง
โอเค โอ้ย ผมค้างมากเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้ปรับเยอะ โกโจก็ นิกยังโกโจก็ยังเป็นไม่ได้ก็ต้องเติม ต้องเติมเหมือนเดิม ส่วนตัวใหม่ก็อย่างที่เห็นแล้วนะ เราก็จะมาสู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนผมฝึกก่อนนะครับ ฝึกกับบอทเพราะเพื่อนผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดฝีมืออยู่แล้วก็โอเค จังหวะนี้นะครับ ผมก็ต่อยรอนะครับ เอ้ย หนึ่งสอง เอ้ย หนึ่งสองสาม เอ้ย
อันนี้ไม่ถนัดเหรออันนี้ไม่ถนัด
ตัวนี้เพื่อนผมไม่เคยเล่นนะครับ
เคยแต่ไม่ค่อยถนัด
เคยจริงดิ
เคยเคยเล่น
เคยกลับมาเล่นอยู่เหรอ
เออ
อ๋อ อุ้ย ตัวเดียวเลย ตัวเดียวกับผมเลยเนี่ย ดูนะ อิน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อินเตอร์ ดูนะนิก
อืมอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ก็ combo ไง แล้วเองทำอย่างนี้เป็นไหมล่ะ
ไหน
เนี่ยทำเป็นไหมล่ะ เออ ลองทำดู
ไหน
อย่างเงี้ย
อย่างไงเนี่ยอย่างไง
เนี่ย อย่างเงี้ยทำเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นหรอกทำไมวะ ทำไม
<laughs> เนี่ย ต่อยหนึ่งสองสาม แล้วก็อย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้
ไม่ทำดีกว่าวะ
เนี่ย คอนคอมโบเป็นเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ฉันก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ นิก ก็เพิ่งจะมากลับมาเล่นเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ก็ยังจำคอมโบที่เซนไม่ยากได้
โอ้โดโดว้าวมันนี่ไหม ขอโทษดิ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 
มันเล่นยากเพราะว่าหน้าจอเนาะ <laughs> หน้าจอโคตรของโคตรลำบากเลย
อยู่ดีนะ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 
ทำอะไรวะ <laughs> ทำอะไร
ไม่
นี่ดิ
ไม่ทำไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่ เอ๊ะ เอ็งรู้แล้วแหละมั้ง
อ่าเข้ามาใหม่
นะอะติดกำแพงก่อน ติดกำแพงก่อน น่าจะรู้แล้วมั้งแหละ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีมันต้องมันต้องแดน โอ้ยแม่งมันต้อง
เราไม่รู้เลย
เออ นั่นแหละ
ไปดีกว่า
นี่โคตรเท่ ต้นไม้ก็ได้ เอ้ย
มึงทำอะไรกูไอ้แก
<laughs> ก็เว้ย
นี่แน่ เอ้ยทำอะไรอะ กุ้งกุ้ง กุ้ง
ส้มเลยเลือดส้มเลย ไม่ตายนะ ไม่เอาตาย โอ้ยเลือดแดงเลย
กุ้ง
เอาให้เลือดเท่ากันเลย เยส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  เอา
ปวดตีนเลย มันตีน คนตีนกูคนตีนกู
เอ้ย ฝีมือยังอยู่นี่ว่า โอ้ย เจ็บอยู่ อุ้ย อุ้ย เคาน์เตอร์ครับ อุ้ย กู เฮ้ย
เฮ้ยมันเอากูตายช่วยกูด้วย อืม ว่ากูตาย นั่นไงกูว่าเลยกูตาย โอ้ยกูตายจริงจริงจริง
นี่ โชว์เป็นคี <laughs>
ใส่บอก
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ใส่ใส่บอกเขาเก่งเด้อ
เริ่มร้อนๆแล้วเริ่มร้อนๆแล้วไอ้อันนี้ อันนี้เริ่มร้อนๆแล้ว เฮ็ดเก่งทุกตัว
กี่โมงวะกี่โมงกี่โมง
อุ้ย เกือบ
อะไร มาตั้งแต่เมื่อก่อนอะ เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมตื้อ อีกคนคุณเหลี่ยมคุณเหลี่ยม
เออเกือบ
เอ็ม เอ็ม
อุ้ยหลบได้เฉยเลย
อุ้ยจะคุมโมซะหน่อย
อ้าวกูไปยืนให้เขาทำไมวะ
ฮี หลบก่อนเลยจุ๊บ
สาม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 ศพด้วย อันติมาแล้วนะจ๊ะ อันติมาแล้ว อันติผมมาแล้ว อ้าวแล้ว
เออติดก็ติดดิ
อุ้ยเผลอไปอันนั้นให้เขาเฉยเลย โอ๊ยเจ็บจัง <laughs> ไหนถนัดเองอะ
ว้าไม่ทันแล้ว ไม่ได้เล่นเลยนะเฮ้ยจนดีนอนไม่ได้เล่นนาน
อุ้ย โอ้โหที่อัดคลิปแม่งบังเห็นไหม มันบล็อกได้นะครับ
อย่าบล็อกฉัน โอ้มันโสดนี่หว่า โสดไหมไม่โสดเว้ย โสดเว้ยลูกใคร
โอ้ยเผลอไปโดนเดินเข้าใส่เฉยเลย เจ็บจัง เอ้า
เด็กพี่
อย่าคิดว่าผมจะเคาน์เตอร์นะครับ โอ้ย
โดนแน่
ไม่นะ ผู้มีอันตินะคะ
หนีได้ไหม โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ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  ยังไงกูว่าแล้ว
เรียบร้อย
โอ
อันติโคตร้โกงเลย skill สอง
โกงโป โปผมฟ้องผมฟ้อง จี เอ็ม ผมฟ้อง จี เอ็ม
จี เอ็ม อะไร อย่าติด Free Fire ครับ เอาจริงๆก็รู้แหละว่าไม่ไม่เล่นแล้ว แค่พูดไปงั้นแหละ บอกไว้ก่อนครับ ไม่ต้องกระเด็นไกล โอ๊ย ลืมบล็อก โอ้ยเนาะกูจะเดินเข้าไปต่อยมั่วๆก็ไม่ได้ อ้าว
อืมหมดแล้ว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 
หลบได้เฉย อ้าวทำไมอ่ะอ้าวจะทำอะไรอ่ะ บล็อกได้ครับบล็อกได้ครับ กระเด็นนิดนึง
เหลี่ยมนี่หว่า
เหลี่ยมครับ นี่บล็อกบล็อกบล็อกโชว์ไปหนึ่งที อยากให้รู้แค่นั้นแหละว่าบล็อกได้ อุ้ยแม่งเอ้ยแม่ง
เหลี่ยม
ต้องแดนก่อนโอ้โหกู
เฮ้ยแต่คุ้มมาก
โอ้ย อุ้ย มาดิ โอ๊ยเจ็บมากเจ็บมากมั้ง เฮ้ยแม่งโปชัดๆหยอกหยอกมันมีบั๊กอย่างนี้อยู่แล้วมันมันหลบได้อยู่แล้วถ้าเกิดมันอยู่ห่างเกินมันก็จานนั้นไม่ได้นะ
ที่เนี่ย โอ้โอ้ โอ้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  ว้าวอีกแล้วไอ้ skill สองโคตรว้าวอ่ะ
โคตรชักว่าวเลยมั้ง
โอ้ combo นี้รู้เลย
นี่ผมบล็อกครับผมไม่เคาน์เตอร์แล้ว
กูตายตอนนี้กูตาย เออปล่อยกูเถอะตายแล้ว
นี่ ผมบอกแล้วผมถนัด ตอนแรกเหมือนจะแพ้นะตอนแรกอะเลือดกูแดงเลยตอนแรกอะ <coughs> อ้าวอะไร
นิดเดียว
ทำอะไรอะ ง่ายๆหลบชิวๆ
พี่หลบได้ไหม หลบ หลบ หนีก่อน
สุดท้ายก็ skill ไม่โดนอยู่ดีเองอะ
อันนี้โดน
บล็อกครับบล็อก โดนก็โดนก็จริงแต่ผมบล็อกอันนี้ไม่ได้บล็อก เพราะเมื่อกี้แดน
แน่แน่ไม่เหลี่ยมอ่ะไม่ลงไม่เหลี่ยม อ้าย ต้นไม้พังก่อนต้นไม้เกะกะ
ต้นไม้มันพังตรงไหนวะ โอ๊ย ขนาดหลบแล้วแท้ๆ <laughs> โดนตรงนี้แทนอีก โคตรดวงร้ายเลย
เฮ้ยอาร์ตี้ผมจะมานะอาร์ตี้ผมจะมานะอาร์ตี้ผมว่า อูจุ๊บ
อันตีผมก็จะมานะครับ ผมไม่ได้โม้ โอ้ย
จุ๊บ หนุกโกนหนุกโกน
โอ้ย เจ็บมาก มากมั้ง โอ้ย เจ็บมาก ได้เวลาขยาย ขยาย ขยายการมองเห็น
โอ้ กุ้ง
กองก็บ้าแล้ว
ปุ้ง
มันขยายได้เว้ย
อย่า
เอ้า ไม่โดนนิก เอ้า เมื่อกี้ตีแล้วนะ อะไรนะ ทำอะไรนะ
อืม
ทำอะไรนะ บล็อกได้ครับ
เอ้ยเจ๋งถ้าจะตายอาติเราจะหายไหม
ไม่หาย
โอเค ปติมายัง
โอ้ เปิดแม่งเลย เลือดคุณไม่เพิ่ม เอ้ย เลือดคุณเพิ่มดีกว่า ไม่ต้องใช้หรอก อันตีอะไร อ้าว มั่วทั้งนั้น นี่ ผมยอมระเบิด เลยดีกว่า หลบได้ครับ
หนีก่อนนะครับหนีก่อนตรงนั้น
อ้าว อย่างนี้เสร็จดี โอ้ยแม่ง ตีหมดพอดีเลย พอดีกันด้วย โอ้ย เจ็บจัง เลือดคุณไม่รีนะครับ เลือดผมรีอ่ะ อันตีหมดแล้วเลือดผมรีด้วย มาดิ โอ้ย เจ็บจัง
โอ้นี่ไงมันใช้แบบนี้ดีกว่า ดึ๊บ
อ้าว โอ้ยโดนเฉยเลย
รู้แล้ว
เอ้า
ย่าแล้วสุดก็ชนะครั้งเดียว
<laughs> เพิ่งชนะ กูกูชนะไปหลายรอบละ
เลย เออใช่เพิ่งชนะใช่ใช่เอามันอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
เอาจริงแล้วคุณจะจะแบบรู้เลย คุณจะรู้ทันที
ที่รับไม่ได
ผมมีผมมีแล้วผมมีผมมีแล้ว
้แต่แม่ก็หน
คุณ
ู ใช่กูอาบน้ำไง
เอาเสื้อผ้านายไปด้วยชุดเขียวๆใหญ่ๆอ่ะฉันใส่ไม่ได้
เขียวๆใหญ่ๆ
มันใหญ่เกิน
เขียวๆใหญ่ๆอะไรวะ เขียวๆใหญ่ๆอะไรวะ
ก็ชุดเขียวๆใหญ่ๆของนายไง
ที่ไหนวะ ที่ไหนวะยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวพาไปดู
โอเค อุ้ยมันหลบนี่ว่า อ้าว อือ ยังระเบิดทันอยู่
ระเบิดอะไร
ระเบิดตู้ ตูม
อ้าว
โป โปโปชัดๆนี่มันคือโป โป ข้าวซะ
เมื่อผมใส่ผ้าคลุมแล้วผมเก่งขึ้น เห็นผ้าคลุมไหมเห็นผ้าคลุมไหมผ้าคลุมที่ต้องใช้ใช้กลุ่มเท่านั้นถึงจะถึงจะสามารถใส่ได้อะ
ไหน ทำยังไงอะเจ๋ง
เข้ากลุ่มไง เข้ากลุ่มแบบเนี้ย
เออขอเข้าด้วยอยากได้ ได้ไหม
เอาจริงๆมันไม่เพิ่มความสามารถหรอกนะ มันแค่เอาไว้เท่ๆ
เออได้ไหมขอได้ไหมอยากได้
<laughs> นั่งกินน้ำกับเพื่อนก่อน เอ้ยจะนั่งกินน้ำ
เดี๋ยวขอเข้ากลุ่มด้วยอยากได้ผ้าคลุมอยากได้ผ้าคลุมอยากได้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 
เดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งพักกินน้ำกับเพื่อนก่อน
อยากได้อยากได้
เฮ้ยทำไมเพื่อนยืนขนาดเนี้ยทำไมเพื่อนเพื่อนดูไลฟ์จังวะ เพื่อนยืน
เออ ใครอะทำไมผมไม่เห็นอะ
อ๋อ มันเห็นเฉพาะคนเจ้าของอีโมดอ๋อ เองต้องออกก่อนเว้ย
ทำไม
ออกก่อน เดี๋ยวพาไปเข้าเข้าเข้ากลุ่ม
เขาเขา
นี่นะครับ โอ้โห แนวนอนขนาดนี้
โคตรเหมือนในคอมอะ ว่าไหม เอ้ย
นี่นี่นี่ โอ้โห เขากดเข้าทีเดียวเล็กเลย เขารวมกลุ่มแล้ว อ้าว อ้าวเบ็ก บอกฟุตทั้งนั้น อะไรวะ เฮ้ยสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเอง เฮ้ยแบตสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อืมค่อย
อ้าวอะไรวะเนี่ย เอ้าอะไรวะ อยู่ดีๆก็เป็นอย่างนี้
ฝากระโปรงเปิดได้นะ
เข้าร่วมกลุ่มนี่ เรียบร้อย เขารวมกลุ่มแล้ว
โอเค
แนวนอนเร็วโอเคได้แล้ว
นี่รถ เปิดหมดครับไม่สนลูกใคร สายช้าโคตรยาวคิดดู
เดี๋ยวกด emote ให้นะโอเคมี emote ใหม่ว่ะนี่ ดู
อีโมใหม่คืออีหยัง มันคืออะไร
มันคือท่าเต้นที่ฉันนั่งกินน้ำกับเพื่อนเมื่อกี้ไง เดี๋ยวเอาชิปล็อกออกแล้วก็อันนั้นให้ดู
นี่ครับอุ้ย สายชาร์จเบน สายชาร์จเนื้อสายชาร์จผมยาวแค่ไหนคุณอยู่ตรงนั้นแหละ ลองที่เดินมาที่เดินสายชาร์จโคตรยาวอะ
ดูดู emote เอาผ้ามาเช็ดหน้าทำไมก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ชิปล็อกกลับ
สายชาร์จ เออผมอยากใส่ผมอยากใส่ผมใส่เลย
ใส่แล้วเองใส่แล้วผ้าคลุมอ่ะ
โอเค
ใส่ให้แล้ว
โคตรยาว สายชาร์จอะยาวมาก
ดูผ้าคลุมดิโคตรเท่เลย รูปกลุ่มเขาเลยนะเนี่ย ใส่แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอ
ถ้าถ้าถ้าหมดปกติอะ
ฮะ
ถ้าแบบถ้าถ้าไม่ใช่อย่างเงี้ย ใส่ได้ไหม
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อืม
ใส่ได้นี่อ่ะดูดูของฉันนะฉันจะมีหลายแบบเลย
ไหน
ถุงมือสีแดงของไซตามะแล้วก็นี้สายเอวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ผ้าพันแผลยังไม่ได้นะต้องสามร้อยคิวก่อนฉันสองร้อยเอง <coughs> โอเค
ถ้าเป็นแผลเก่า เดี๋ยวไปรีบเมมอื่นแล้ว
อ้าวไวจังวะ เล่นบอกบอกก็ไม่ได้อีก Blox Fruits น่าจะเบื่อไปแล้วแหละ
เอ้เบื่อไหม
Blox Fruits อะนะ
อืม
ตอนนี้ฉันเลเวลตันแล้ว
เนี่ย
เออมีผลน้ำแข็งตื่น
คิโม
ทุกทุกทุกซดอ้าวไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มาดิ
ไม่เชื่อว่ะ เดี๋ยวขอออกตรงนี้แป๊บนึง
อะ
ก็ก็มันเป็นรหัสเพื่อนเองไง
ฮะ
ว่ามันเป็นรหัสเพื่อนเองไง เอ๊ะ <laughs> เลอะ
ไม่ใช่ด้วย
ใช่รหัสเพื่อนเองเองบอก
ตอนแรกบอกผิดรหัส